เอายายจิ๋วสิไปไสคือส่งฟ้าวแท้
สิไปอัปเดตตลาดให้เบิ่งว่ามื้อนี้วันอาทิตย์ ตลาดนัดบ้านโคกงาม คนสิหลายคืออาทิตย์ก่อนบ่
อ๋อ ไปไปสั่นหา
แม่น คนละครึ่งยังแบบว่าคึกคักอยู่บ่สินะ
หาแนวมากินน้ำเด้อ
ไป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 เด้อ
หาของป่ามากินน้ำแน่
มื้อนี้ก็คนหลายเด้อนี่เนาะ หลายอยู่ โอ้คึกคักคึกคัก ยายจิ๋วขอมาเดินอยู่รอบนอกนะคะ เพราะว่า คนเยอะค่ะ เดี๋ยวจะไปเกะกะ คนเดินตลาดนะคะ ค่ะไปนะ อาทิตย์นี้คนก็เยอะเหมือนเคยค่ะ คนมาตลาด คลองถมหลายคือเก่านะพี่น้อง คนเยอะมากเลยจ้า ตลาดคึกคักดีค่ะ รับไข่ไปไว้ก่อนนะคะ ซื้อไข่ก่อนค่ะ มีทุกอย่างจริงๆนะคะ อาหารก็มีผลไม้ก็มีค่ะ จิ้งหรีดก็ขายดีนะคะทุกคน เดี๋ยวยายจิ๋วจะมาถามแม่ค้าที่ตลาดก่อนนะคะ ว่าวันนี้ขายของดีไหมขายของเป็นยังไงคะ
ขายดีแฮงของ
แม่จ๋าขายของดีไหมคะ
บ้านนอกเฮามีแต่ผู้ซื้อดีๆนะมีแต่ของบ้านนอกบ่แม่นของในตลาดเด้อ
อ๋อค่ะ แม่ขายอะไรอ๋อแม่ขายผัก
ของปลูกเอง จ้าขายผักปลูกเองเลยล่ะของสวนเลย
เนี่ยนะคะ
จ้า ขายดีแฮง
นี่ยายจิ๋วยืนอยู่ข้างหลังค่ะไม่ได้ยืนอยู่หน้าแผงนะคะ
จ้า
จะได้ไม่เกะกะคนเดิน
ผักบ้านเฮาผัก
ของธรรมชาติปลูกเอง
จ้าของธรรมชาติของงัวของสวนเฮานี่แหละ
พ่อได้ขายเนาะแม่เนาะมื้อนี้เนาะ
พ่อได้ขายพ่อได้ขายจ้า
พอได้ขายอยู่นะคะอาทิตย์นี้
จ้าพ่อได้ขายอยู่ จ้าเอาเด้อผู้ใดอยากได้มาเด้อ โคกงาม <laughs> ที่แยกโคกงาม
<laughs> สี่แยกบ้านโคกงามฝากตลาดด้วยนะคะ
จ้า จ้าของปลาของหยังมีเบิด อยากกินเนี่ยอยากกินต้ออยากกินพี่โปมมีเบิดมาเด้อ
อ๋อค่ะ
ขายแห้งของตลาดบ้านโคกงามเนี่ย
วันนี้แม่บอกขายดีอยู่พอได้ขายเหมือนทุกวันค่ะเหมือนทุกอาทิตย์นะคะดีใจจังแม่ค้าก็ขายดีใจอันนี้สนใจอันนี้พี่น้อง ทั้งใหญ่ทั้งยาวไปแต่ตำแสบบอทั้งถือ <laughs> ใจอันไหนใหญ่ มักตะหน่วยใหญ่ๆล่ะเนาะ มักตะหน่วยใหญ่ๆเนาะ อาทิตย์นี้ยายจิ๋วซื้อแค่นี้นะคะของใช้เสื้อผ้าไข่ค่ะ ผักมีแล้วอยู่ที่บ้านมีผักแล้วนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมจ้า